Tier list หูฟังต่ำกว่า หมื่น บาท ในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวไหนเล่น PUBG ดีบ้าง วันนี้ไปดูกันครับ เริ่มที่ตัวแรก Kefine Keen ราคาประมาณ พัน ต้นๆนะครับ ตัวเนี้ยมีหนึ่ง driver แล้วก็สามารถเปลี่ยนท่อน้ำเสียงได้ แต่ตัวเนี้ยแยกเสียงได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็ย่านเบสให้มาแบบพอดีสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย หลังจากที่ลองมาให้ดีเกินคาดกับราคา แล้วก็ราคาขยับมานิดหนึ่งเป็น SIMGOT อี จี สองแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่ง ดี ดี แล้วก็ หนึ่ง Planar ในตัวแพ็กเกจมี DAC มาให้แล้ว แล้วก็มีไมโครโฟน ตัวเนี้ยตำแหน่งค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเสียงเท้า เพราะเสียงเท้าอ่ะชัดมาก คุณเอาไปเล่น เอฟ พี เอส อ่ะคุ้มเกินราคาแน่นอน แล้วก็ขยับมีอีกนิดนึงจะเป็น SIMGOT EW สามร้อย ณ ปัจจุบัน SIMGOT ได้ไปโลดแล่นใน พี จี ซี สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ เรื่องการแยกเสียงผมว่าก็ดีประมาณหนึ่งครับ แต่ที่มันข้อเสียหลักๆคือเบสมันเยอะไปหน่อยทำให้ตอนยิงอ่ะมันนัว ผมเลยให้อยู่ที่ตามราคาครับ ตัวต่อไปราคาจะเท่าเดิมนะครับ แต่จะเป็นของอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Kefine Deshi เอ อี ถ้าเรื่องแยกเสียงอ่ะ ตัวเนี้ยอยู่พอๆกับ SuperMix โฟร์ ที่ราคา สี่พัน เลย ซึ่งผมมองว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าและก็ดีเกินคาด กับราคาที่เท่า อี ดับเบิลยู สามร้อย อ่ะทำได้ดีมากๆเลยผมว่า แล้วเราไปที่งบ สองพันเจ็ดร้อย บาท JUZEAR เป็นตัวที่คุ้มเกินราคามาก หนึ่ง ดี ดี กับ สาม บี เอ ที่มีทั้ง สามจุดห้า แล้วก็ สี่จุดสี่ ในราคา สองพันหกร้อย บาทอ่ะ เออ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ตัวเนี้ยผมให้คุ้มราคาไปเลย ฟังเพลงก็ได้เล่นเกมก็ได้เสียงกว้างอีกด้วย และอีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามกับ JUZEAR ก็คือ SIMGOT EM ซิก แอล ตัวเนี้ยฟังเสียงในระยะใกล้ได้ให้รายละเอียดที่ดีมาก แยกเสียงดี แต่พอเป็นระยะกลางหรือไกล อาจทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ตัวนี้ผมเลยให้อยู่ที่ดีเกินคาดไปแล้วกัน แล้วก็เพิ่มงบไปอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ผมให้เป็น SIMGOT SuperMix โฟร์ ครับ ตัวเนี้ยเริ่มมี Pro player หันมาใช้กันเยอะแล้ว ด้วยความฮิตของมันแล้วก็เป็นตัวท็อปในราคาหลักพันอ่ะ เออทำให้คนใช้กันเยอะจริงๆ แล้วก็จะมีคำถามเยอะก็คือ SuperMix โฟร์ วี เอส กับ Lucid จริงๆ มันคือหูฟังตัวแทบจะเป็นตัวเดียวกันเลย เออผมให้ว่ามันเหมือนกันเลย แต่ตัว Mix โฟร์ อ่ะผมจะให้อยู่ที่ดีเกินคาดกับคุ้มราคาอยู่ประมาณครึ่งๆ ส่วน Lucid ในราคาระดับนั้นผมคิดว่าควรทำได้ดีกว่านี้ครับ แล้วถ้าเบื่อ SIMGOT SuperMix โฟร์ ผมให้ไปที่ ZIIGAAT Odyssey หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ครับ ตัวหนึ่งอ่ะจะเหมาะกับ PUBG มากกว่า ส่วนตัวสองอ่ะจะให้รายละเอียดเสียงที่มันดีขึ้น ซึ่งผมให้ทั้งสองตัวอยู่ที่ระดับที่คุ้มราคาเลย เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปรีวิวเก่าๆของตัวนี้ได้ และตัวสุดท้ายขออนุญาตเถอะลูกรักคนใหม่นะครับ ZIIGAAT Horizon ตัวเนี้ยมันออกมาชนกับตัว Givi Ear Ether ต้องบอกว่าการแยกเสียงอะไรต่างๆอ่ะแม่งทำได้ดีมาก และในระยะกลางหรือระยะไกลก็ได้ยินเสียงดีด้วย ผมเลยให้มันเป็นตัวที่คุ้มราคามากอ่ะสำหรับตอนเนี้ยที่ผมให้นะ และก็มีช่องหนึ่งที่ผมเว้นว่างไว้ มันจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย นอกจากตัวนี้ เออแล้วถ้าผมมีตังค์ สองพัน อ่ะ ผมจะซื้อตัวไหนใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันอ่ะผมจะเลือกซื้อเป็น SIMGOT อี จี สองแปดศูนย์ เพราะตัวเนี้ยผมมองว่ามันเหมาะกับ PUBG มากกว่า อันนี้เอา PUBG เป็นหลักก่อน ผมจะเลือกตัวนี้ครับ ส่วนถ้าเป็น Valorant อ่ะผมจะเลือกเป็น Deshi เอ อี แล้วกัน เพราะการแยกเสียงของมันยังทำได้ดีเกินราคาอยู่ ถ้าผมมี สามพัน บาทกับการเล่น PUBG อ่ะ ผมจะเลือกซื้อเป็น JUZEAR DEFINT นะครับ ที่ทำได้ดีทั้งฟังเพลงและก็เล่นเกม ส่วนการเล่น PUBG อ่ะต้องบอกว่ามันได้ยินเสียงไกลมาก ซึ่งหูฟังตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา ไอ อี เอ็ม ด้วยครับ เพราะเสียงมันฟังง่ายแล้วก็ใส่สบายสุดแหละในหูฟังต่างๆ แล้วก็ถ้า สี่พัน ถึง ห้าพัน ก็เป็น SIMGOT SuperMix โฟร์ ครับ ตอนเนี้ยเหมือนมี Pro player หันมาใช้กันเยอะแหละในการแข่งขัน พี จี ซี ที่ผ่านมา ด้วยเป็นหูฟังที่ฮิตที่สุดอะทำให้คนอะเลือกซื้อตัวนี้ แต่มันไม่ได้ฮิตอย่างเดียวอะคือเรื่องเสียงมันก็ดีด้วยเหมือนกันครับ ระยะไกลเสียงระยะกลางได้ยินชัดมากครับตัวเนี้ย แต่อาจจะติดเรื่องระยะไกลไปหน่อย ถ้าเกิดมีการยิงกันแบบมันจะกลบเสียงเท้ากลบเสียงอะไรไปหมดเลย อืม อันนี้คือข้อเสียของมันโดยตรงเลยครับ และถ้าเพื่อนๆอ่ะต้องการจะเล่นเกมแบบสุดไปเลย คืออัพให้เห็นผลแบบก้าวกระโดดไปเลย คือผมก็จะแนะนำเป็น ZIIGAAT Horizon เลยครับ คือตัวนี้ก็คือสุดไปเลย ซึ่งตัวหูฟังตัวเนี้ยคือมันชนกับ Givi Ear Ether ได้สบายๆเลย คือชนกันแบบสูสีเลย แต่ความพิเศษกว่า Givi ก็คือมันฟังเพลงดีด้วยครับ เออ เรื่องนี้คือแบบดีจริงๆ ฟังเพลงโคตรดี เดี๋ยวไปดูในรีวิวเต็มๆดีกว่าครับ ผมจัดให้จัดเต็มแน่สำหรับหูฟังตัวนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับ แค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้า คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ แต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ Pro player เขาใช้อะไรกัน ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชม ขอบพระคุณจริงๆครับ